ผม อยากจะขอแนะนำหนังสือและก็รีวิวหนังสือ ระบบหัวใจและการทำงาน Functional Cardiology นะฮะ ผู้แต่งก็คือผู้เขียนนะครับก็คืออาจารย์สมนึกอาจารย์หมอสมนึก นินบุหงาและปานสิริพันธ์สุวรรณนะครับหนังสือนี้เป็นเหมาะสำหรับหนังสือแพทย์นักศึกษาแพทย์ นักศึกษาทันตแพทย์ นักศึกษากายภาพบำบัดและนักศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพครับ ถึงผมไม่ใช่แพทย์นะครับ แต่ว่าผมสนใจเรื่องในร่างกายของเราเนี่ยว่ามันทำงานยังไงผมอยากจะรู้จริงๆไม่มีความรู้ ท่านอาจารย์สมนึกได้เซ็นให้ผมเลยนะครับ8 มิย59มาดูกันสักนิดนึงครับ ตำรานี้แต่งตั้งแต่255แล้วนะครับเป็นหนังสือขายดีด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมนึกนิลบุหงาเนี่ยดูเลยครับ1กายวิภาคของหัวใจหัวใจมีอะไรบ้าง ที่เขาว่า4ห้องกันเป็นยังไงนะ ก็นี่ในเชิงการแพทย์นะที่ต้องไปดูกันคุณสมบัติเชิงกล การทำงานของหัวใจคุณสมบัติทางไฟฟ้าของหัวใจ กราฟคลื่นหัวใจ การควบคุมความดันโลหิตในหลอดเลือดภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ย น่าสนใจมาก เป็นยังไงหน้า119การเจริญ และระบบหัวใจและหลอดเลือดโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ลองไปดูบทนี้แล้วกันฮะเนี่ย โรคหัวใจล้มเหลวหน้า119เนี่ยอาจารย์ทำเขียนเอง วาดภาพเอง จาก Illustrator นะฮะ คือไม่ใช่แพทย์ผมก็น่าจะอ่านได้นะครับก็อ่านไป เป็นความรู้ครับโอ้โห เนี่ยจะได้รู้ว่าคนจะเป็นแพทย์เนี่ยเรียนกันหนักขนาดไหนหัวใจซ้ายหัวใจขวา มีศัพท์ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทย เนี่ย stroke volume เนี่ยที่เขาบอก stroke เนี่ย คือปริมาณเลือดที่สูบหัวใจออกไปหนึ่งครั้งขึ้นอยู่ปัจจัยดังต่อไปนี้ นี่ heart rate เนี่ย heart rate ที่เขาพูดถึงกัน อัตราการเต้นของหัวใจ ประเภทของหัวใจล้มเหลวนี่ก็มีอีกนะฮะ โอ้โห ครับก็ลองอ่านเป็นความรู้ดูนะครับถึงแม้ไม่ใช่นักศึกษาแพทย์เล่ม150 บาทครับโอ้โหยิ่งใหญ่มากอาจารย์ เดี๋ยวผมก็จะลองนั่งอ่านดูบ้างนะครับนี่ซึ่งซื้อมาแล้วก็ อาจารย์ได้เซ็นให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับ